ซะเองเรื่อยๆสิซะเอง
Tự mình liên tục đi, tự mình.
ซะเองเลยสิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ลูกซะเองสิ
Tự mình đi. Không cả không cả không không, hãy tự mình.
ก็พร้อมกันเลยทุกอย่าง
Rồi đồng thời luôn mọi thứ phải có thể
ซะเองเรื่อยๆลูก
tự liên tục.
ไม่เอาก็แบบไม่มีขอบเขตไปเลยสิเออ
Không lấy theo cách không có giới hạn.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลยสิ
Vô tận vô biên luôn đi.
ซะเองเนี่ย
Tự ấy.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยลูก
Không cả không cả không không.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปสิ
Vô tận vô biên luôn đi.
เองเรื่อยๆจะได้ฉับพลันหน่อย
Tự liên tục như thế thì lập tức,
วัช ระวัชระ ฉับพลัน
lập tức
ตรัสรู้ช่วยฉับพลัน
giác ngộ giúp lập tức,
ตัดและตัดช่วยฉับพลันที่ นี่
cắt và cắt giúp lập tức.
ถ้าเองก็ไม่เลยลูก ไม่ใช่
Tự mình không luôn.
ถ้าเองนี่ไปมองหาดูหา รู้หานะ
Chứ không phải là tự mình, tức là nhìn tìm,
ไม่สิ
biết tìm kiếm, thấy tìm kiếm.
ไม่ได้ดับล้างไม่พร้อมตัวดูตัวรู้เลย
Không đồng thời như thế dập tắt rửa đồng thời cùng cái nhìn, cái biết, cái thấy.
หาตรัสรู้ช่วยไปพร้อมตัวดูตัว รู้
Giác ngộ giúp đồng thời cùng cái nhìn, cái biết, cái thấy.
ไปด้วยกันนั่นแหละ ตัวดูตัวรู้
Đi cùng nhau, cùng cái biết, cái thấy.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละพร้อม ตัวดูพร้อมตัวรู้อ่ะ
Không cả không cả không không đi cùng nhau,
มันจะได้ ตัดช่วยกัน
đồng thời cùng cái biết cái thấy.
ไป ไม่ใช่มีแต่ตัวรู้ตัวดูตัวรู้แล้วไม่ไหม้เลย มันก็ไม่ตัด
Không phải chỉ có mỗi cái nhìn, cái biết, cái thấy mà không không.
เลย ตัวดูไม่ตัดในตัวดูเองตัวรู้ไม่ตัดในตัวรู้เอง เลยก็มันไม่
Cái biết mà không cắt trong cái biết, cái nhìn mà không cắt trong cái nhìn.
ไหม้อ่ะ ถ้ามันไหม้ซะหน่อยนะ
Hãy không một chút đi.
มันก็ตัดไปพร้อมตัวดูตัวรู้แหละ
Không cắt đồng thời cùng cái nhìn, cái biết.
ซะเองเลยไม่มีขอบเขตเลย ลูก
Tự mình không có giới hạn luôn.
ซะ เองก็ไม่มีขอบเขตเลยสิ
Tự mình lại không có giới hạn luôn.
พอซะเองแล้วก็ไม่มีที่สุดไม่มี ประมาณไปเลยสิ
Khi mà tự mình vô tận vô biên luôn.
ที่เราพูดถึงเรื่องของคารพคือคารพในสิ่งที่ยึดติดอยู่ใช่ไหม
คือแม้แต่เคารพพุทธะเอางี้ดีกว่านะ
อืม
ถ้าคนมัน ไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้ยังไงคุณก็ติด
อืม
ก็ติดตัวเคารพมันแหละ
อืม
คุณต้องมีเนื้อหาตรัสรู้รองรับ นั่นแหละแล้วมันจึงจะสลายความยึดติดให้เองแต่ทุกเรื่องแหละไม่ใช่แค่กราบแค่ไหว้หรอก ทุกทุกเรื่อง ถ้าคุณไม่มีเนื้อหาตรัสรู้รองรับอะไรมันก็ติดหมดอะจริงไหม
จริง
ทุกเรื่องอืม
เริ่มต้นจากสิ่งที่ยึดติดแล้วเราจะทำอะไรก็ตาม
อืมมันก็ติดไปด้วยกัน แม้แต่กราบแม้แต่ไหว้แม้แต่สวด
แม้แต่เชื่อหรือไม่เชื่อ
หมดทั้งนั้น เนื้อหาตรัสรู้นี่มันไม่มีเชื่อไม่เชื่อ มันไม่มีใช่ไม่ใช่ มันไม่มี ยึดไม่ยึดก็ไม่มีเนื้อหาตรัสรู้ แล้วพวกที่มันรับงานต่อจากฮาไปนี้เป็นไงมันทำไหวไหม
Ừ. Ngài hỏi là những cái người mà nhận việc sau Hà thì có làm việc được không?
ไหวอยู่แล้วมี กรรมมีวิบาก
Ừ, chắc là họ không
นะ
ไม่ได้ค่ะ Con rất sợ không làm được họ lại ăn phạt con.
เขาบอก หาบอกว่าหาครัวคือเขาทำไม่ได้เดี๋ยวหาก็ ต้องรับผิดชอบอีก
ก็ หมดเวลานี่ดีกว่า
Ừ, nói thế cho nó dễ mà, hết thời gian rồi,
ไม่สนใจ
không cần phải để ý.
เวลาเวลา
Hết thời gian. เราคิดแทนคนอื่นเยอะมากเลยค่ะ
อืม
เราคิดแทนตัวเองนะคิดแทนคนอื่นเยอะมากและ สิ่งเหล่านั้นคือเป็นนิสัยใช่ไหม
คือมันก็จัดอยู่ในสองประเภทไง ประเภทปุถุชนกับประเภทมหากรุณาเนาะ ประเภทปุถุชนกับประเภทมหากรุณาก็จัดสองประเภท คำว่าคิดแทนเนี่ยเขาคิดแทนแบบไหนแบบเอาหรือแบบให้ ถ้าแบบปุถุชนทั่วๆไปแบบโลกโลกมันก็ คิดแบบ มีพื้นฐานมีเบสิกมาจากตัวเอาใช่ไหม มันก็อย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบมหากรุณามันก็คิดเหมือนกันเขาก็คิดแบบให้ อืม อะไรมันก็สองแบบ แต่นั้นสองแบบเนี่ยมันก็จัดว่าเป็นกรรมอนุสัยเหมือนกันแต่ กรรมอนุสัยชนิดเอากับชนิดไม่เอา กรรมอนุสัยชนิดเอาเอาคือมันก็ติดกรรมอนุสัย ไปด้วยแล้วกรรมอนุสัยชนิดไม่เอาก็ มันกรรมอนุสัยที่ล้างตัวกรรมอนุสัยเองก็ให้แล้วแล้วไป คิดแบบให้คิดแบบเกื้อกูลคิดแบบเสียสละมันก็เสียสละเมื่อแล้วไปให้แล้วก็แล้วแล้วไป อันนั้นก็อีกประเภทนึง ก็มีสองประเภท มีสองแบบ นี่ถ้าแบบเนื้อหาตรัสรู้เนี่ย ทุกอย่างมันก็ตัด จะแบบไหนมันก็ตัดทุกแบบอยู่แล้วจะกรุณาแบบไหนมันก็ตัดให้อยู่แล้วอุปโลกแบบไหนมันก็ตัดให้อยู่แล้ว เนี่ย ประมาณนั้น แล้วก็กรรมอนุสัยแบบหนี้กรรม ก็มี แบบหนี้กรรม ทำให้กันมาก็ทำให้กันไป รับผิดชอบช่วยกันมาก็รับผิดชอบช่วยกันไป ดูแลช่วยกันมาก็ดูแลช่วยกันไป อันนี้ก็ตระกูลของกรรมของหนี้กรรม กรรม ก็ทุกอย่างเมื่อปรับไปสู่การโปรดมันก็ไม่ใช่ปัญหา กรรมก็ล้างกรรมกรรมมันก็ไม่ใช่การยึดในกรรมอยู่แล้ว
Thấy bọn con nhận ba la mật của Luồng Pho, sau đấy mang cái hương thơm đi rắc vào luân hồi, đúng là tạo sự dính mắc khủng khiếp, gỡ ra rất rất là rất là khó.
เขาบอกว่า สิ่งที่เคยรับ จากหลวงพ่อและสิ่งเหล่านั้นเหมือนว่ามีกลิ่นในสิ่งเหล่านั้นน่ะ ทำให้สังสารวัฏหลงยึดติดในเราเยอะมากเลยและออกจากสิ่งเหล่านั้นก็ยากไม่ง่าย
ก็จริงๆก็เป็นเป็นเหตุเป็นเชื้อ ก็ไปตรัสรู้
Trên thực tế nó là mầm là nhân để mà đi giác ngộ giúp.
ช่วย <laughs> ก็ตรัสรู้ช่วย
Đi giác ngộ giúp.
<laughs> เออ ถ้าตรัสรู้ช่วย
Đi giác ngộ giúp.
<laughs> เออ ก็เหมือนกับหลวงพ่อเคยบอกแล้วมันก็เหมือนกับเหยื่อล่อปลาเหยื่อล่อ สรรพสัตว์
Giống như là Lục Con đã từng nói, nó cũng giống như là cái mồi nhử cá,
เหยื่อดีก็สรรพสัตว์ก็ มา
cái mồi nhử chúng sinh ấy.
เยอะหน่อยก็คุณก็ โปรด
Cái mồi nhử mà chúng sinh nó đến nhiều chút thì hãy tế độ.
Thế nó chìm được, thế không nổi.
ว่าเขาเยอะกว่าเรา ก็เลยบางครั้งเขาปลดเรา ว่า nó nhiều hơn chúng chúng ta cho nên đôi khi nó đến nó tế độ chúng ta. <laughs>
คือหนึ่งเดียวเนี่ย
Ừ.
อย่างเนื้อหาตรัสรู้หนึ่งเดียวเนี่ยสามารถ
Ừ. Như là trong một cốt tủy giác ngộ ấy, có thể rửa một cách vĩ đại khổng lồ.
ล้างแบบได้ อย่างมหาศาล เลย ขอให้ ใช้เนื้อหาเลย
Sử dụng cốt tủy tốt vào. มหากรุณาสิ่งเดียวกันเลย มหากรุณาก็สิ่งเดียวกัน มหากรุณาไม่มีสองใช่ไหมมีหนึ่ง
มหาวนาน่ะไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองเออจะมีหนึ่งมีสองอะไร
ไม่มีไม่ไม่ใช่ คือเดียวกันอ่ะหมายถึงเดียวกันอ่ะไม่ใช่
นั่นแหละ เดียวกันก็ไม่ไม่เดียวกันมันก็เป็นคำพูดเฉย
พูดไหม ค่ะใช่คำพูด
ใช้คำว่าเนื้อหาเดียวกัน
ค่ะเนื้อหาเดียวกัน
ไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวกันเนื้อหาเดียวกัน
เนื้อหาเดียวกัน
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีเหมือนกัน ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีเหมือนกัน